ช่วยกลายเป็นสไปเดอร์แมนโอ้โห
ช่วย กล้ามโคตรใหญ่อะดูดิ
โอ้ซุปเปอร์ฮีโร่ว้าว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  เอาเงินมาไอ้แก่ หยุดเดี๋ยวนี้
โอ้
โว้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 ใจเย็นๆเรายังพอคุยกันได้ใจเย็นฮีโร่
อืม เฮ
กูไม่สน
้
ขอบคุณมากเลยซุปเปอร์ฮีโร่ของฉัน ไม่เป็นไรแก่เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ เฮ้ยสวัสดีพวกเธอเฮ้ย นี่นายทำแล้วอยู่นายเป็นฮีโร่เหรอใช่แล้วเราเป็นฮีโร่ไงล่ะ ฉันน่ะอยากเป็นเหมือนพวกนายมากเลยล่ะ อันนี้ฉันไม่มีน้ำใจหรอกนี่ต่อยแม่ ขอร้องนะฉันอยากเป็นฮีโร่มากเลยขอร้องนะไอ้พวกคนหล่อทั้งหลาย พวกเรายังพอมีวิธีด้วยนะไอ้โง่ ไหนไหนไหนเราต้องฉีดสารเคมีฮีโร่ล่ะ มันจะทำให้คุณมีกล้ามแบบนี้ แต่สารฮีโร่เป็นสิ่งที่ไม่ดี เป็นสิ่งของโคตร ไม่ดีเลย ของโคตร ไม่ดี ในนู่นสารเดียวที่นายทำให้กลายใช่ฉันไม่สนละฉันอยากเป็นฮีโร่อู้สารเสพติด สารเพราะว่าพักโกไงล่ะจับไม่นี่ดีเงียบอะไรเนี่ย เออ เอออะไรวะเนี่ยนายต้องฉีดยานี่เข้าไปแล้วถึงนายจะได้เป็นฮีโร่แห้ง เราพร้อมแล้วฉีดสิครับ โอ้ทรมาน อูกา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 โอ้ยเจ็บแผลปวดจังเลยครับไอ้น้องฮาฟู ฉันคือฮีโร่ เขาจะไปช่วยโลกไปชื่อ โอ้ยทำไมคอมนี่มันเล่นยากจังเลยวะ เอ้ยไม่ต้องมีปัญหาฮาฟูเดี๋ยวผมแก้ให้ โอ้ขอบคุณมากเลยฮีโร่ของผม เยี่ยมไปเลย อืมแล้วถ้าเกิดเราจะเล่นไงเมื่อมันถอดปลั๊กเสียบปลั๊กใหม่โอ้ my god ฉันจะช่วยโลกใบนี้เหรอ ใครมาหัวเราะอะไรแถวนี้ฉันกำลังกำจัดแมลงสาบด้วยรองเท้าอยู่ ฮะนี่คุณไปทำอะไรมาเนี่ยคุณได้นะฉันคือฮีโร่ไงล่ะฮ่อคุณน่ะไม่เหมือนผมเลยเหรอฮ่อฉันคือฮีโร่นะฮะเหรอ ฮะ ฉันจะแจ้งตำรวจเพราะว่าข้อหาด่าคนอื่น เอามาแล้วคุณไม่ต้องโทรแหละ คุณช่วยไปกำจัดสมองเสื่อมนั้นทอด อุ้ยอะไร โอ้ฮีโร่ฉันรักฮีโร่
ตอบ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 
ไปขอลายเซ็น คุณช่วยเซ็นปืนให้
ว้าว
แสบปวดทรมานจริงๆเลย โอ้น่าเศร้าจังเลยอะแต่ฉันไม่สนหรอกชื่อ น่าภูมิใจจริงๆคุณช่วยกด subscribe ด้วยไหมนะฉันจะไปช่วยเอ้ย เฮ้หวัดดี โอ้ไม่นี่มันเมเกอร์ ใช่แล้วฉันคือเมเกอร์เลยฉันจะโทรหานายด้วย คือ นายสนใจจะซื้อสิ่งนี้หรือเปล่าล่ะซื้ออะไรฉันไม่เข้าใจอะ สนใจซื้อไข่ไปกินไหมล่ะ เกิดอะไร นี่นายมาอาจฆ่าเพื่อนฉันเหรอเมเกอร์ <laughs> ใช่ และนายจะเป็นเหยื่อคนต่อไปสำหรับฉัน เดี๋ยวนี่นายทำอะไรของนายเนี่ย ฉันเจ็บนะรู้ไหมเออฉันเนี่ยฮีโร่ของจริงอะเออฉันบอกว่าฮีโร่ไม่มีอยู่จริงนายนี่ปัญญาอ่อนโคตรเลยนายบังอาจด่าข้าได้ไง ฉันคือฮีโร่ที่แท้จริง ต่อยมันเลยโมกี้ ต่อยมันเลย ต่อยเลยนายบังอาจต่อยข้าได้ไงเพื่อฉันเนี่ยฉลาดฉันคือฮีโร่ที่แท้จริงนายฮีโร่ปลอมเออสวัสดีพวกซูเปอร์ฮีโร่วันนี้ฉันมาดีดนิ้วกันเปียง